หลายคนถามกันมาเยอะเลยนะครับว่าพี่น้องที่เคยได้รับเงิน เจ็ดพัน เราชนะกลุ่มแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ผ่านมาเนี่ยจะมีโอกาสได้รับเงินเดือนละห้าร้อยทุกวันที่หนึ่งของเดือนไหมเหมือนกับกลุ่มบัตรประชาชนนะครับซึ่งสตางค์ขอทวนเนาะเงินเราชนะที่แจก เจ็ดพัน เนี่ยเนาะเขาจะให้สองกลุ่มใช่ไหมคือแอปเป๋าตังแล้วก็บัตรประชาชนหลักๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มเป็นกลุ่มบัตรคนจนอันเนี้ยสตางค์ขอไม่นับเพราะเป็นกลุ่มพิเศษที่เขาได้รับสิทธิ์แล้วก็ขอนับแค่สองกลุ่มคือกลุ่มแอปเป๋าตังกับกลุ่มบัตรประชาชนนะครับสำหรับกลุ่มบัตรประชาชนเนี่ยจะได้รับเงินเดือนละห้าร้อยเนาะทุกวันที่หนึ่งพฤศจิกากับหนึ่งธันวาสองงวดทีเนี้ยพี่น้องกลุ่มแอปเป๋าตังก็เลยถามว่าอ้าวมันไม่แฟร์แล้วสรุปแล้วจะได้รับเงินห้าร้อยเข้าแอปเป๋าตังเหมือนกลุ่มบัตรประชาชนไหมขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับสตังต้องมีแหล่งข้อมูลมาอ้างอิงถึงแม้จะรู้แล้วล่ะแต่ว่าต้องมีแหล่งอ้างอิงให้คุณผู้ชมเชื่อถือนะครับทางเพจบอกว่าคนที่ได้รับเงินเราชนะในแอปเป๋าตังเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยจัดให้คุณไปรับสิทธิ์คนละครึ่งหรือยิ่งใช้ยิ่งได้แทนนั่นหมายความว่าคนที่เคยได้รับเงินเราชนะในแอปเป๋าตังเนี่ยจะไม่ได้รับเงินห้าร้อยเหมือนกับกลุ่มบัตรประชาชนนะครับก็จะได้เงินในคนละครึ่งหรือยิ่งใช้ยิ่งได้แทนนั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยคนละครึ่งเต็มแล้วนะครับสำหรับใครที่เคยได้รับเงินเราชนะแล้วสมัครคนละครึ่งก็จะได้รับเงินตรงนี้หรือสมัครที่ใช้ยิ่งได้ก็จะได้รับเงินตรงนี้ส่วนใครที่สมัครไม่ทันตอนนี้สิทธิ์เต็มแล้วนะครับสำหรับคนละครึ่งเนาะแล้วหลายคนที่ถามมานะครับว่าโครงการเราชนะเนี่ยจะมีเฟสใหม่ไหมหรือจะมีเฟสสี่ไหมนะครับเราต้องบอกว่าหากคุณได้ยินข่าวจากไหนนะตอนนี้ถือว่าเป็นข่าวปลอมกับข่าวลือนะครับเพราะว่ารัฐบาลบอกแล้วว่าเราชนะเนี่ยได้มีการแจกในชื่อโครงการนี้เบ็ดเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนทุกวันนี้ที่แจกเนี่ยจะแจกกับคนที่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนนั่นเองก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์เราชนะในกลุ่มบัตรประชาชนส่วนคนที่ได้รับสิทธิ์เราชนะกลุ่มแอปเป๋าตังจะได้คนละครึ่งหรือยิ่งใช้ยิ่งได้แทนเพราะฉะนั้นการแจกเงินในชื่อโครงการเราชนะตอนนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าในอนาคตโครงการเราชนะจะกลับมาแจกในชื่อนี้อีกจริงๆเดี๋ยวจะอัปเดตให้คุณอีกทีละกันเอาเป็นว่าคุณผู้ชมเนี่ยดูคลิปนี้แล้วก็มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับอย่างที่บอกไปว่าช่องนี้เนี่ยจะตามข่าวให้คุณหากคุณอยากรู้ข่าวอะไรแล้วคุณทิ้งคำถามมาแล้วคำถามคุณเนี่ยสามารถนำไปหาคำตอบจากรัฐบาลเราเชื่อถือเนี่ยจะรีบทำคลิปบอกคุณทันทีถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารที่เป็นประโยชน์สิทธิสวัสดิการต่างๆที่คุณจะได้รับอย่าลืมกดติดตามช่องสตางค์มีเดียและกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ